ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้เจอกันกับ ช่องคักขนาดที่เก้าครับ พอดีมาบ้านพี่แมทธิวครับอยู่ห่มป่าไผ่หม่องเคยถ่ายคลิปตลอดนะครับ
ปลาไผ่
เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังพี่มื้อนี้
มื้อนี้ปิ้งตะพาบน้ำครับมัก เครื่องเทศดีๆหอมๆ
บ่
ใส่ตะไคร้พริกไทย
พอดีผม
หอมๆมันตัวเมนู
พอดี พอดีผมไปได้ตะพาบน้ำมาจากโลแมคโครครับ ไปซื้อเพิ่นมาเลยครับบ่ได้ไปหาธรรมชาติเด้มันเป็นตะพาบน้ำที่แบบเขาเฮ็ดขายอยู่แล้วนะครับ
เขาเลี้ยงปะ
เขาเลี้ยงเอาครับแล้วก็เขาสิฟรีซมาไว้ให้
เออ
มันเป็นอาหารการกินครับ แต่ว่า เต่านี่ผมสิบ่กินเด้แต่ว่าตะพาบน้ำนี่มันเลี้ยงผมกินอยู่ กินโดนๆเขาจังกินครับ
เออ
ไปครับเดี๋ยวเราสิพากันไปรับชมรับเบิ่งในการตอนเราหมักกันแล้วครับ ไปครับ
บาท เริ่มเลยครับบาทนี่ต่อยหมวกแดง เอาปลาเห็ดน่ากิน
เฮ็ดหยังน้อมื้อนี่ครูบา
มื้อนี้ก็สิ ว่าได้ตะภาพ บกบ่คือตะภาพน้ำก็
พอดีได้ตะพาบน้ำมาครับไปซื้อ
น้ำบ้าบ่ตะภาพบกนี่ทั้งบกนี่
ตะพาบน้ำกับตะพาบน้ำ
ว่า อันนี้เปิดประทุนครับ รุ่นนี้โอ้ยเป็นยังนอกบัดเนี่ย
มันเป็นของกินแนวกินอันนี้บ่ได้เป็นตะพาบน้ำหาธรรมชาตินะครับเป็นตะพาบเลี้ยงผมไปซื้อมาอยู่แมคโครครับ
นะ เป็นตัวสี่ดิ
นี่ครับมันเป็นอาหารการกินนะครับ
มันแม่นเตาบ่เนี่ยแม่นเตาบ่
บ่เต่าผมบ่กิน
บ่
อันนี้เขาเลี้ยงครับเขาเป็นเขาเอิ้นเป็นเลี้ยงขายนั่นแหละ
อ๋อ ไม่เคยกินนักเทีย
เขาปิดมามันตายมาแล้วเด้เขาบ่ได้ขาย
แต่ เนื้อเป็นตะอ่อนดีล่ะเนาะเป็นตะอ่อนอยู่
ตัวน้อยซื้อ
สองตัว
มันบ่มีใคร
วันนี้ คนที่เบนมาเปิดประทุน
ใส่เครื่อง มีหยังเครื่องตำหยังนะ
นี่เลยก็ ที่เขามักไก่นี่แหละนี่เครื่องเทศก็มี กระเทียมพริกไทยธรรมดาง่ายๆ โอ้ยลืมสอน
สิย่างกันบ่
ว่าเมนูย่าง ว่าน เอาช้อนมาให้แน่ <laughs> ลืม ช้อน นี่ครับ ดู
สิหมักครับ เราจะหมักเพื่อให้มันกลบกลิ่นคาวตัวตะพาบ เพราะว่าตะพาบตามที่ผมล้างออกมันยังมีกลิ่นคาวอยู่ครับเพิ่นก็เลยสิเลยเฮ็ดสูตรได้ก็สิบอกให้ตำ
สูตร มักย่าง
10ที่สูตร16 20 0
16 16 88
เมาปุ๋ยยูเรียติ
ปุ๋ยยูเรียสูตรเล่งลากเล่งใบ16 88 เมนู
นี่ครับ เราจะหมัก้
โอ
สิบ่เค็มสิบ่เค็มบ่เนาะ
น้ำใส่น้ำ บ่เข้มดอก น้ำใส่น้ำเพื่อจะแก้วมันย่ำมันย่างที่หอมเข้ากัน สากมันนี่บ่มี หยังก็เอิ้นเคียงบ่
อืม
แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ทีมครับ
เจ้าสิท่ามันบ่บัด
เขาก็ย่างกันแหมก็ยังเขากี้เนี่ยมา แล้วก็มาทาหลังมัน ซึ่งมีเขาก็ยัดไว้ก็ได้ยัดไว้ก่อนแต่ก็มาทาทางหลังอีกมันหอม
บ่หม้องนี้มันแข็งเลยพี่ พี่เด้
เขาต้องเปิดเขาต้องเปิดใส่เล่นตัวขันว่าขันแข็งบ่
แม่นข้างๆมันนี่มันสิเป็นกุดๆอันอีกภาษาหนึ่งบ้านเราสิเอิ้นปลาฝาเด้ ย่างปลาฝา <laughs> เห็นพ่อข้อยพาเอิ้นว่าปลาฝาปลาฝาจั่งซี้นะ
เนาะ นี่ก่อนเนาะ
อืม
นั่นบ่ เดี๋ยวเขาก็มาทา กระดกกระดงไม่เขาใส่ผงชูรสไปปะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอามาใส่อีกเป็นหยัง
บ่ ใส่หลายแล้วเจ้าใส่หยัง เอาเตามาใช่ไหมยกเตามาพอดีเลยนะ
ปิดครับ ปิดไปครับนั่นแหละ ขึ้นได้ๆ เนาะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
ไม่เอาไม้ค้ำอยู่ป่ะครับเตรียมไม้ค้ำอยู่ป่ะ
<laughs> บ่ก็ได้ดอกมั้ง
นี่ เดี๋ยวเช็ดไม้ค้ำให้เดี๋ยวสักครู่
<laughs> เฮ็ดดีเลยวะ
จักพายเห็ดหยังเนาะจะหูจักกันบ่
นี่แหละปลาฝาบ้านเฮานี่แหละ
เอาซิมเพิ่นเบิ่งนะ
นี่สุกพุ่นแล้วเนาะ
<laughs> คือขนาดนะ เรียนรับรองว่าหอมเขาว่านั่น เครื่องเทศปันนี่นะ เนาะ
วัดใด
ฮะ
วัดใด
วัดเวฬุวัน
เครื่องเทศ
โอ้โห เดี๋ยวพอมันหอนมันสีไล่หากันเนาะ เรื่องว่าพริกเดี๋ยวเครื่องเทศใหม่ฮะ ใหม่คำน้อยๆก่อน
ยำนะครับ เป็นอาหารการกินนะครับ อันนี้ไปซื้อมาเลยครับบ่ได้ไปหาธรรมชาตินะครับ อยู่แมคโครมันเจ้าสิแพ็คขายดอกครับแพ็ค ฟิตมานะครับ
มันรสดำ
บู เฮ็ดดีเลยวะ
นี่ยังเบิ่ง
โอ้ย
<laughs> เห็นไหม นี่แหละครับ เพิ่นรุ่นใส่ไฮดรอลิกครับ กด
เฮาบ่ทาข้างล่างกันเนาะบ่คาวเด้
ถ้าอยู่เดี๋ยวเขาจะปิดไว้
ต้องพลิกนะ อืม
แล้วให้มันแหมมาก่อนให้มันซึมเข้าไปกันมันต่ำกว่ามันต่ำด้วยนี่ ยันใหม่ก่อน
ทำนี่ล่ะบ่ใหม่หรอก นี่แหละถูกแล้ว
เนาะเราหามาห้องอีกหน่อยมันสูงๆเข้าไป
จั่งซี้ล่ะเชื่อผมนี่
แยกอะ
อืม <laughs>
ระหว่างรอ นั่นเองเนี่ย ยอด
กำลังฮ้องครับกำลังได้ทีแล้ว
มันสูง
มีกลิ่นออกมาหอมๆแล้ว
มันต่ำ หอมเลยนะอ๋อ ใส่เครื่องมันก็ได้ นั่น นอกจากสิบแลนหนี้คันไม่ไพ่แลนนี่ก็ตึมบ่ได้แดกครับ ปลาไพ่มื้อนี้ โอ้คือ
สิแล่นลง
ให้มันซึมก่อนเนาะตายเนี่ยกำลังไปแดงๆมันอุบไป
เออนี่นะ ว้าว เป็นตากินแท้วะ กินจั่งใดล่ะ
กินแล้วใส่ปากกินตัว มันนะเอากินได้ก่อนโอ้โหอ่อน
ดึงอันนี้ออกให้ข้อยจักอันนะ
เต้
ข้อยอยากกินข้างๆมันดึงกระดองกันนะ ดึงกระดองออกกันนะ เจ้าลองชิมเบิ่ง
เออ เออ ยังไง
ไข่พุ่นน่ะมันตัวน่ะ
มาไหนเดี๋ยว
เป็นจั่งใด
อืม
คาวบ่
อืม
เออนี่เป็นจั่งใด
ข้าวเดี๋ยวเนาะ เครื่องเทศลายมันเนาะ อืม เพิ่งสีขาให้บ้าง สิ โอ้ย
ร้อนบ่
หวานหน่อย ว้า ไป กิน ตีนเบรกกันบ่ขาเบรกกันบ่ โอ้
อืม
กรอบครับเอาไปเนาะ ก็ยังกรุบสัก
เนื้อก็
อ่ะ
ออกมันๆอยู่เด้
อืมอืม
ใส่ในหม้องมันแซ่บๆ
ตีนมันเด้อแซ่บตีนมันเด้อ ขาเบรกมัน
มันยังจืดอยู่เด้
โอ้ยจังซี่มึงแต่เครื่องเทศมันอยู่พุ่นแล้ว โอ้นั่นน่ะใส่เอา
คนกินตะพาบ
อืม
เออ
อืม
อืม
หอนดี น่าจะ
อืม อืม กินคือจั่งคนตะอึดตะอยากเนาะ
มันแซ่บไปแล้วเนาะมันหอมไหม เครื่องเทศบักหลายเนาะมันบ่หอมสิไปใส่
อย่างเดียวมันคาว
มันบ่คาวไง
คาวเดียวหมด นี่บ่เขาเอิ้นปลาฝา
หอม
มาจับให้มัน
กินเลย
ยังกำว่ะ
ใส่แต่ครับเบคอนเดี๋ยววะ นะครับจำเจียวเลย
จับแหนเลย
นี่ห้าง โอ้เผ็ดแบบพริกดี นี่นะ เนี่ย เอา กินเลย
มันจืดเนี่ย
เฮ้ยกินเลย
ต้องเอาใส่กับเครื่องเทศ
ฝาข้างมันเนาะ จะแดก มาเหินจ้ะ เอากินเดี๋ยวสีไข่นี่ นี่เอาไป นี่นะ
เราคือบ่กิน
กินหน่อย โอ้ ปวด
มันต้องเลาะหม้องเลยวะ คือบ่เคยกินแต่
มันซ่อนไหมเออนั่นน่ะเออโอ้ย เบิ่งในวานแผ่นหลังฤาษีเนาะ เผ็ด
มีเนื้อนะ
เนื้อแข็งติดกระดองเดียว ไม่ พิมพ์ ชุกเบิด
กินนะ
กินเลย
เพราะว่า อันผัดเผ็ดในความคิดเนาะ ผัดเผ็ดสิแซ่บกว่า
เอาเผ็ดเดียว
เพราะว่าผัดเผ็ดเครื่องมันสิถึงกว่าคิดว่าแต่ว่าอันนี้ก็เครื่องถึงอยู่
ถ้าจะได้ซับเนาะมันบ่ซับ
แบบผัดเผ็ดได้สับแบบ
อืม
ผัดเผ็ดมันสิได้ตักกินน่ะ
อืม
อีหลีเดี๋ยวรอบหน้า ผัดเผ็ดยีราฟบ่รอบหน้า ไปหามาแต่ไสวะ เอาที่เจ้าเนาะ
กินแล้วเด้
เอา จ้องเจ็บเปิ้นกินได้เด้อ
เราไปกินเรากินรสเจ้าสีกเลยอันนี้ นี่ดิปลาฟ้าทิมบ่ทิมบ่เนาะ
ชิมโลด
โอ้
เอา คลิปนี้เดี๋ยวขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาล่ะ